วิบูลย์กมลพรวิจิตรครับ
ค่ะ
ค่ะ พี่ตุ๊กตาพุทธิชาตินามบุตรนะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัทอินฟ้าไทยแลนด์ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้มารับรางวัล
เชิญอาจารย์ค่ะ
ก็รู้สึก ภาคภูมิใจแล้วก็ดีใจ กับ บริษัท อิมฟาสไทยแลนด์ของเรานะครับ ซึ่งมีผลิตภัณฑ์ วีบาลานซ์ พี โปรตีน ที่ได้รับ การรับรองแล้วก็ได้รับการสนับสนุนอย่างดีนะครับจาก ผู้บริโภคทั้งหลายแล้วก็วันนี้ยิ่งได้รับรางวัล Beauty Biz Award เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ การันตีนะฮะถึงคุณภาพแล้วก็มาตรฐานของผลิตภัณฑ์ของเราอันนี้เป็นที่ภาคภูมิใจครับ
จุดเด่นของผลิตภัณฑ์เราเป็นอะไรบ้าง
ก็สำหรับผลิตภัณฑ์ วีบาลานซ์ พี โปรตีน ของ อิมฟาส ไทยแลนด์ ของเราก็เป็นโปรตีนจากพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็เป็นวีแกน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเนี่ยไม่มีส่วนผสมอย่างอื่นมาจากธรรมชาติล้วนๆจากพืชล้วนๆนะครับซึ่งโปรตีนเนี่ยก็ถือว่าเป็น สารอาหารสำคัญมากของ มนุษย์นะฮะทุกเพศทุกวัยมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะฮะซึ่งในปัจจุบันเนี่ยปัญหาเรื่องของโปรตีนเนี่ยก็ เป็นปัญหาที่พบได้นะฮะเราคิดว่าเรามีสุขภาพที่ดีแต่จริงๆแล้วเนี่ยการรับประทานหรือบริโภคโปรตีนเนี่ยอาจจะยังไม่เพียงพอนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เป็น จุดเด่นของเรานะฮะนอกจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีส่วนประกอบของโปรตีนที่สำคัญสำหรับผู้ที่ใส่ใจในสุขภาพก็คือ Branched Chain Amino Acid นะฮะ บี ซี เอ เอ สำหรับผู้ที่ใส่ใจในสุขภาพผู้ที่ฟิตเนสนะฮะทั้งหลายเนี่ยก็คงจะรู้จักกันดีอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เราตั้งใจที่จะใส่เข้าไปในผลิตภัณฑ์นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีส่วนประกอบของวิตามินอีกหลายชนิดที่เราใช้นะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยที่สำคัญก็คือเราตั้งใจว่าสำหรับผู้ที่ใส่ใจในสุขภาพนะฮะไม่ต้องกังวลเรื่องของน้ำตาลไม่ต้องกังวลเรื่องของแคลอรี่ที่เยอะเกินนะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่ใส่ใจในสุขภาพไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุที่ ส่วนใหญ่ก็จะขาดโปรตีน หรือว่าในวัยที่กำลังเจริญเติบโตนะฮะในวัยรุ่นวัยเด็กที่ต้องการโปรตีน อันนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่ง ผู้ใส่ใจในสุขภาพผู้ที่ออกกำลังกาย อันนี้แน่นอนนะครับ ไม่มีแคลอรี่ที่สูง ผู้ใส่ใจในการลดน้ำหนักหุ่นนะฮะ ทรวดทรงที่ดี อันนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีมากนะครับสำหรับผู้ที่อยู่ในกลุ่มเหล่านี้นะฮะซึ่งก็ครอบคลุมไปทุกเพศทุกวัยนะครับ อันนี้คือจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ของเรา โปรตีนของเราเนี่ยสูงที่สุดในท้องตลาดปัจจุบันที่เป็นวีแกน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็ยินดีอย่างยิ่งวันนี้ที่ได้รับรางวัลด้วยนะครับ
ค่ะขออนุญาตถามถึงคุณตุ๊กตาบ้าง ยังมีธุรกิจที่ยังทำต่อเนื่องคือจิวเวลรี่เครื่องประดับที่มีการปรับเปลี่ยน รับมือในภาวะนี้อย่างไรบ้างคะ
ก็โดยส่วนตัวของพี่อะนะคะ ธุรกิจที่พี่ทำอยู่ก็จะมีเกี่ยวข้องกับสุขภาพความงาม แล้วก็จะมีพวกเครื่องประดับอะค่ะ ในบริษัทอินฟราของเราในอนาคตอะนะคะ นอกจากไลน์ของพวกโปรตีน วิตามินผิวที่จะออกมาเร็วๆนี้ค่ะ ก็จะมีพวกเครื่องประดับที่เป็นพวกเพชร ซี วี ดี เป็นเพชรสังเคราะห์อะนะคะ ซึ่งก็จะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้คงมีโอกาสได้เห็นกันนะคะ
ในส่วนของแนวทางการตลาดหรือผลตอบแทนของตัวแทนจำหน่ายเป็นอย่างไรคะ
ก็ของพี่ก็จะเป็นรับตัวแทนจำหน่ายโดยที่เราจะไม่ให้ตัวแทนจำหน่ายจะต้องสต็อกสินค้าหรือลงทุนน่ะนะคะ ในภาวะแบบนี้เราก็จะเปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจที่จะร่วมธุรกิจกับทางบริษัท สามารถเข้ามาลงทะเบียน แล้วก็มีการฝึกอบรม แล้วก็ให้สัดส่วนผลกำไรที่ค่อนข้างสูง ถ้าเทียบกับสัดส่วนแบรนด์อื่นๆนะคะ เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
สุดท้ายอยากให้ฝากธุรกิจตรงนี้หน่อยแล้วกันนะคะ
ก็ใน อ่าใกล้ๆนี้นะคะ ทางบริษัทก็จะมี product เกี่ยวกับอาหารผิวอะค่ะ โดยคิดโดยคุณหมอเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ เชิญอาจารย์ค่ะ
ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราคิดไว้ว่าสำหรับผู้ใส่ใจในสุขภาพแล้วสุขภาพแข็งแรงแล้ว ในส่วนของลุคหน้าตานะครับ ผิวพรรณนี่ก็เป็นอันสำคัญที่ทุกคนเนี่ยก็คงใส่ใจอย่างยิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็คิดสูตรที่เป็น มีส่วนประกอบที่สำคัญที่จะบำรุงผิวพรรณนะฮะ antioxidant ที่ในระดับที่สูงนะฮะหรือว่าในส่วนของโคคิวเทนนะฮะซึ่งเป็น สารที่ทุกคนคงจะรู้จักกันดี แล้วก็ในวงการแพทย์เองก็ให้ความ เชื่อถือในผลิตภัณฑ์หรือว่าส่วนประกอบเหล่านี้นะฮะสารบางตัวเนี่ยมีฤทธิ์ที่ เป็น antioxidant ที่สูงกว่าวิตามินซีเป็นร้อยเป็นพันเท่านะฮะสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ช่วยนะครับ ต่อให้เราใส่ใจในสุขภาพ กินอาหารที่มีประโยชน์แค่ไหนบางที ส่วนประกอบอย่างอื่นอาหารผลิตภัณฑ์อย่างอื่นที่จะช่วยได้เนี่ยเราก็คิดว่า มันก็สามารถทำให้ดีขึ้นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นทางเลือกครับทางเลือกที่จะช่วยทำให้เรานอกจากสุขภาพภายในที่ดีแล้วสิ่งที่โชว์ออกมาในด้านผิวพรรณที่จะให้คนอื่นได้เห็นซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของทุกคนก็จะได้ออกมาได้อย่างสวยงามนะฮะสวยทั้งข้างในและข้างนอกครับ
ค่ะในส่วนของวิตามินเพื่อความงามเนาะสาวๆเราก็ยังถือว่าสำคัญนะคะเป็นส่วนที่ ช่วยเสริมนะคะช่วยเสริมเรื่องเกี่ยวกับพวกผิวพรรณต้านริ้วรอยแล้วก็ เอ่อสิวฝ้ากระจุดด่างดำเร็วๆนี้ฝากผลิตภัณฑ์ใหม่ของบริษัทอิมฟาไทยแลนด์ด้วยนะคะ
ครับ